ไม้นี่เป็นยังไงครับ ตะมีบ่ครับ หาไม่ยากส่ง เป็นตะมีเลยครับ ปลาบ่รู้ว่าปลาหิม เขาอะ เป็นงาไม้ล้มลงครับ ปลาคอครับปลาคอ สองตัว รุ่นสองนิ้ว ปลาหน่อยบ่ยิงครับยิงแต่ปลาใหญ่ครับ ตัวงามปลา ปลาแรดครับปลาแรด ตัวงามครับตัวผู้ดีครับปลาแรดใหญ่ ตัวงามอยู่ รอครับรอครับมาเทียนมีตัวใหญ่ ใส่โล่นะครับ ปลา ปลาแรดใหญ่พี่น้อง โอ้บักใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง ยิงเลยพี่น้อง ยิงเลย โอ้ โอ้พี่น้อง ปลาแรดใหญ่ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ มีใส่สามด้วยนี่ โอ้บักใหญ่ โอ้ โอ้ดึงดึงดึงสายดึงสายพี่น้อง ดึงสายอยู่ดึงสายอยู่ โอ้ ตัวหน่อยมาบอกรุ่นโลตัวนึง โอ้ไงดีตัวนี้ มีใส่ครับมีใส่สามโอ้อย่าขาดด้วยสาย โอ้เฝ้าเวลเฝ้าเวล ลงกับลงน้ำเลยครับ โอ้ดึงแห้งครับพี่น้อง น้ำมุยเลย โอ้ อย่างใหญ่อ่ะ ใส่สามโลขึ้นตัวนี้
Wow.
โอ้มาแบบ มาไวเลย บ่พอหานาทีเขาครับ โอ้ เด็ดขาดเด้อ สายพีแปดสิบปอนด์ครับ โอ้กุญแจไปกันครับเดี๋ยวเฮีย เฮียบ่ได้เลยบ่มี เมียบ้าน หนีกับต้นไม้น้ำโอ้พันต้นไม้นี่นี่ โอ้ผมยานขาดเลยพา อย่างนี้ดี หนอกกันเลย โอ้ ไงครับไงไงไงลงเปียวเฝ้าลงไปก่อน โอ้ หอดดึงสายหอดสายวุ่นครับ โอ้น้ำลึกน้ำลึกครับพี่น้อง โอ้อย่าขาดเด้อ อย่าขาดเด้อครับ หรือว่ามีใส่รุ่นโลหลาย มันมี โอ้ เขาไปเลิกเลยนะครับพี่น้อง ไล่สายครับไล่สาย มันหลุดหรือก็เงียบเลย โอ้เคี้ยวไม่หลายเลยพี่น้องดีรู้แม่น้ำ ไป หันน้ำไปเอายากครับ โอ้ตันไก่ตะกิ่งไปเดี๋ยวมามัน โอ้ โอ้ย อยากงานใหม่เขาไปเอาครับ ไงดีไงดี บ่หน่อยเลยบ่หน่อยเลยตัวนี้ อืมเขาไปบักเลิกครับ เอาได้บ่เนาะ โอ้ เห็นแล้วครับ เคียงงาใหม่ของงาใหม่อยู่พี่น้อง โอ้ยมุดน้ำบ่เอาเลยส่ง แคบเมืองงาใหม่มันแห้งไร เจอกันเดี๋ยวเอาขึ้นไปมึง ปิดกล่องกัน เปียกน้ำยันเปียกน้ำโกโปรกันเลย ก็ยันเพื่อนเลยโกโปรว่ากันน้ำ <laughs> ผม เปียกปิดมึงยังไงพี่น้อง บอกไงเลย ซ้ำคนน่ะ <laughs> บอกไงนะครับซ้ำคนเลย โอ้ขนาดผมหนักเจ็ดสิบ ห้าโล เนี่ย โอ้บอกไงพี่น้อง บรุษสี่โลกว่าครับตัวนี้ โอ้ย บอกไงครับตรงนี้ ปลาเล็ดไงครับ โอ้ด้วยกันครับเกียบขาดครับดีมันมันถือคางถือ จุดมองนี่พอดีครับมองกระดูกครับ ย่านมันขาด สายแปดสิบปอนด์ย่านขาด ตรงนี้ ดึงสายเบรกหลอกก็อยู่ดีอยู่ใส่ถุงมือ เกียบบาดมือมัน โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ เอาขึ้นครับ สายพันกันอยู่นี่พันกันก็ครับเดี๋ยวผมปลดอยู่นี่ ดึงสายกันไปครับ เฮ้ยเมื่อยเมื่อยสุดยอดครับ ใหญ่ใหญ่ เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้ บักใหญ่เลย โอ้ ปลาเลียดใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ หนุ่มซ้ำนิ้วโป้ง บักใหญ่เลยครับ หนัก โดด คาสว่างครับ
Wow.
หนวดเงียงก็เงียงครับคาศอก โอ้ใหญ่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 ตัวนี้ เพียง ผมอมมันใส่เหนือผม เหลี่ยมๆมันดิ่นครับ แต่มันเริ่มเบิดแห้งครับเอาขึ้นมา ผมรอเงี้ยประมาณบ่พอ ห้านาทีบ่พอสามนาทีสมัย ตัวแรกตัวบกรุ่นโลเขา ผมเลยใจเย็นผมบ่ยิง บานที่นี่บัก ใหญ่เข้าบัน บักใหญ่เข้าบันปตัวนี้เขา โอ้สุดยอดครับ สวยเลยตัวนี้ ใจเย็น ว่ายิงใจเย็น ใจเย็นต้องได้ครับตัวนี้ถ่ายตัวน้อยมันเข้ากัน ตัวนี้นี่เขาสาก็มูเขาหลังๆสไตล์สเต็ปปลาไง ครับสุดยอดครับ